สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับวันนี้จะพามาชมปืนยิงปลานะครับตัวนี้เป็นรุ่น เอ็ม โฟร์ นะครับ ปกติแล้ว เอ็ม โฟร์ จะมีแต่เป็นงานไม้ประดู่นะครับผมจะไม่ได้ทำเป็นงานไม้กระถินเทพาเลยนะครับ ตัวนี้นะครับผมก็เลยจะทำเป็นรุ่นไม้กระถินเทพานะครับ ก็เลยทำเป็นงานสีดำเป็นงานราคาถูกให้ไปเลยนะครับปกติแล้วงานไม้ประดู่จะอยู่ที่ราคา สองพัน นะครับเอาไม้ประดู่ไปพ่นสีก็จะอยู่ที่ สองพัน นะครับพ่นให้ฟรีนะครับแต่ตัวนี้นะครับเราทำเป็นรุ่นไม้กระถินเทพานะครับเป็นไม้ราคาถูกให้นะครับตัวนี้นะครับปกติผมจะขายอยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แต่ว่า มันจะมีตัวมือสอดอยู่แล้วราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ลดเหลือ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับก็เลยจะขายเป็นราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทไปเลยนะครับเป็นรุ่นเดียวกันกับมือสอดไปเลยนะครับรุ่นราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับถือว่าเป็นรุ่นจัดโปรแล้วกันนะครับ เป็นตัว เอ็ม โฟร์ ไม้กระถินเทพาสีดำนะครับใครอยากได้รุ่นนี้ก็สั่งเป็น เอ็ม โฟร์ ไม้กระถินเทพาสีดำนะครับโทรมาสั่งซื้อกับแอดมินเราได้เลยนะครับก็เนี่ยครับเบอร์โทรตามนี้นะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก แปด แปด หก ห้า ศูนย์ นะครับบอกกับแอดมินเลยนะครับว่าอยากได้รุ่น เอ็ม โฟร์ ไม้กระถินเทพาสีดำนะครับตัวนี้ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทจะส่งให้ฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับรวมส่งนะครับมีรับประกันตัวไกให้ตลอดชีพเหมือนเดิมนะครับไกเนี่ยเรารับประกันให้ตลอดชีพนะครับ มีอุปกรณ์ให้ครบชุดพร้อมใช้งานนะครับมีลูกดอกให้หนึ่งลูกนะครับมีท่อพร้อมสาย พี อี หนึ่งร้อยปอนด์ให้หนึ่งชุดนะครับ ยางหนึ่งชุดนะครับพร้อมน็อตบูทนะครับตัวนี้ เราใส่เป็นน็อตบูทให้นะครับ จะได้หมดปัญหานะครับเนี่ยใส่น็อตบูทให้หมดปัญหายางขาดไอเชือกมัดยางขาดนะครับตรงนี้ จะไม่ขาดตรงนี้จะไม่ขาดเลยนะครับตรงไอเชือกมัดยางเนี่ยเมื่อก่อนมันจะชอบเป็นขุยนะครับถ้าเราไปใส่ตรงตรงรูสไลด์หรือว่ามัดใส่ตรงรูเนี่ยมันจะชอบเป็นขุยขึ้นแล้วก็ขาดตรงนี้อยู่บ่อยๆนะครับเราก็เปลี่ยน นะครับให้เป็นน็อตบูทไปเลยนะครับตัวนี้จะไม่ขาดเลยใช้จนยางพังไปเลยก็ไม่ขาดนะครับตัวนี้ นี่ครับส่วนอุปกรณ์สามารถสั่งซื้อเพิ่มได้นะครับลูกดอกหนึ่งร้อยบาทนะครับเอ้ยลูกดอกห้าสิบบาทท่อพร้อมสาย พี อี หนึ่งร้อยบาทนะครับลูกดอกลูกละห้าสิบท่อพร้อมสาย พี อี แบบนี้นะครับท่อมีชุดสาย พี อี เนี่ยหนึ่งร้อยบาทนะครับยางชุดละหนึ่งร้อยบาทนะครับน็อตบูทก็สั่งซื้อเพิ่มได้นะครับน็อตบูทอ่าคู่ละสามสิบนะครับเนี่ยซ้ายขวา หนึ่งคู่สามสิบบาทนะครับ อ่าตัวนี้ปีกจะรองรับน็อตบูทสามรูนะครับเนี่ยครับจะมีหนึ่ง สอง สามนะครับจะใส่ยางได้สามเส้นนะครับก็ถ้าใส่สั่งยางไปเสริมนะครับก็สั่งน็อตบูทไปด้วยตัวละสามสิบบาทนะครับเอ้ยไม่ใช่ตัวละสามสิบคู่ละสามสิบนะครับ ซ้ายขวาเนี่ย คู่หนึ่งสามสิบบาทพร้อมตัวเมียนะครับสั่งซื้อเพิ่มได้ถ้าจะใส่ยางเพิ่มยางเสริมนะครับยางก็เราทำรองรับไว้ให้สามชุดนะครับสามชุดก็เหลือเฟือแล้วครับปกติยิงกันสองชุดก็พอแล้วครับ แต่ถ้าจะอยากได้แรงยิงไกลไปอีกก็ใส่ไว้ทั้งสามเลยก็ได้นะครับแต่ปกติสองเส้นก็เหนื่อยแล้วครับขี้เกียจขึ้นนะครับมันก็ยิงระยะไกลได้สบายแล้วครับถ้าใส่สองนะครับ ตามนี้นะครับลูกดอกลูกห้าสิบท่อหนึ่งร้อยบาทนะครับยางชุดละหนึ่งร้อยนะครับน็อตบูทชุดละสามสิบนะครับซ้ายขวา นะครับ ตัวปืนนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท รวมส่งนะครับจะส่งให้ฟรีเก็บเงินปลายทางมีรับประกันตัวไกระบบ Easy Lock Stainless นะครับระบบไกออกแบบแน่นหนาแข็งแรงกล้ารับประกันให้ตลอดชีพเลยนะครับ ไม่สึกหรอไม่พังง่ายๆแน่นอนใช้ไปเลยครับสิบ ยี่สิบ สามสิบ ปีก็ไม่พังผมรับประกันให้เลยถ้าพังส่งกลับมาเคลมได้เลยนะครับ ส่งฟรีไอ้เคลมฟรีนะครับเสียเฉพาะค่าส่งนะครับส่งไปส่งกลับนะครับต้องเสียค่าส่งเองนะครับแต่ว่าในการซ่อมซ่อมให้ฟรีนะครับถ้าซ่อมไม่ได้เราก็เปลี่ยนตัวใหม่ให้ฟรีเลยนะครับลูกค้าจะได้ออกเฉพาะค่าส่งนะครับรางเป็นราง เค วัน นะครับเดี๋ยวมาดูปลายรางกัน นี่ครับราง เค วัน จะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวดูปลายราง เนี่ยครับ ปลายรางจะเป็นแบบนี้ มีรูตรงนี้นะครับไอ้รูข้างล่างกลมๆนี้นะครับสำหรับสายสาย พี อี นะครับสาย พี อี ที่อยู่ในท่อเนี่ยครับ มันจะเข้าไปอยู่ในนี้นะครับเวลาเราใช้งานเราก็เอาสายวางลงไปในนี้แล้วก็ฝังลงไปในร่องรางเลยนะครับจนไปถึงหน้าไกเลยนะครับร่องข้างบนคือร่องลูกดอกรูข้างล่างคือรูสาย พี อี นะครับเวลาใส่นะครับให้สาย พี อี อยู่ข้างล่างให้ลูกดอกอยู่ข้างบนนะครับอยู่ร่องบนนะครับ ครับเวลาใช้งานนะครับก็เรามัด ปมเชือกนะครับ ปมสาย พี อี เนี่ยให้อยู่ให้อยู่ใต้เงี่ยงลูกดอกนะครับเงี่ยงลูกดอกอยู่ข้างบนสาย ปมจะอยู่ข้างล่างนะครับเวลาเราใช้งานเราก็ยกขึ้นแบบนี้นะครับ ปล่อยสายให้มันตกลงไปในร่องแล้วก็เอาลูกดอกทับไว้นะครับ แล้วก็ไล่สายให้มันลงไปอยู่ในร่องนะครับแล้วก็มาเสียบตรงนี้นะครับปลายกระบอกแล้วก็หมุนกระบอกให้ตึงนะครับสายจะอยู่ข้างล่างลูกดอกแบบนี้นะครับ เราก็เช็คดูยกลูกดอกขึ้นให้สายมันตกลงไปนะครับ เวลาเรายิงนะครับเนี่ยครับเวลาลูกดอกพุ่งมามันก็จะคุมสายไว้นะครับจนผ่านปีกไปนะครับสายมันก็จะพุ่งออกตรงปลายหมดนะครับอ่ามันจะไม่มีการหย่อนนะครับเหมือนเอาพาดไว้ข้างๆนะครับถ้าเราเอาสายพาดไว้ข้างๆมันจะมีพอลูกดอกมาถึงตรงนี้มันจะเหลือสายที่เหลือข้างหลังนะครับโค้งโยงอยู่แบบนี้นะครับบางทีมันหย่อนลงไปพันกับปีกหรือว่าดีดขึ้นไปพันกับยางก็อาจเกิดอันตรายได้นะครับอาจติดขัดนะครับส่วนสายที่ฝังอยู่ในร่องเนี่ยมันจะปลอดภัยนะครับเวลาเราใช้งานเวลาเรายิงเนี่ยมันจะพุ่งออกตรงรูตรงปลายหมดเลยนะครับมีความปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่เกิดอาการติดขัดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมรับประกันให้เลยนะครับเพราะว่าผมใช้งานเองตั้งแต่ผลิตมาราง เค วัน นะครับตั้งแต่เจนเก่าจนเป็นเจนใหม่นะครับก็มีรูรับสาย พี อี แบบนี้นะครับก็ไม่เคยติดขัดแม้แต่ครั้งเดียวนะครับขายไปเป็นหมื่นเป็นแสนเส้นแล้วครับรางเนี่ยครับทำเป็นเป็นแสนกระบอกแล้วมั้งครับเป็น น่าจะน่าจะเกือบ หลายหมื่นเส้นแล้วครับ ขายมานี่หลายปีแล้วครับ ไอ้รางตัวนี้ผลิตมาหลายปีแล้วตั้งแต่เจนเก่าจนเป็นเจนใหม่นะครับเจนเก่ามันจะเป็นโค้งๆตรงนี้นะครับ ขายมาสองปีกว่าๆสามปีนะครับตัวเจนเก่านะครับ ไอตัวที่รางโค้งๆตรงนี้นะครับก็จนจนหมดอ่าจนแม่พิมพ์มันพังนะครับจนหมดสัญญาแม่พิมพ์จนได้เปลี่ยนเป็นเจนใหม่ตัวนี้นะครับก็เป็น เค วัน มีรูรับสาย พี อี เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันจะมีโค้งตรงนี้แล้วก็มีร่องตรงนี้นะครับตัวเจนใหม่นะครับ ก็ยังไม่เคยเจอการติดขัดแม้แต่ครั้งเดียวเลยนะครับตั้งแต่ใช้งานมาหลายหมื่นเส้นแล้วครับ ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนี่ยครับของดีราคาถูกนะครับ ของดีราคาถูก หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ รุ่น เอ็ม โฟร์ นะครับ เป็นงานยิงเร็วนะครับ ผมแจ้งไว้ก่อนนะครับ ใครที่เคยเห็น ใครที่ติดตามผมก็จะเห็นคลิปที่ผมเอาเจ้า เอ็ม โฟร์ เนี่ย รุ่น เอ็ม โฟร์ เนี่ยไปยิง แต่มันจะเป็นไม้ประดู่นะครับ มันก็เป็นงานออกแบบมาสำหรับยิงเร็วนะครับ น้ำหนักมันจะเบานะครับ แล้วก็ไอ้ตรงนี้มันจะไม่มีที่ติดที่ติดที่ขัด มันจะไม่มีหงอนขึ้นนะครับ มันจะไม่มีหงอนขึ้นข้างหลังนะครับ เวลาเรายกขึ้นมานะครับ แก้มเราก็สามารถสไลด์ได้สะดวกนะครับ แล้วก็ยกขึ้นมาตำแหน่งหน้าเราอยู่ตรงนี้เนี่ยมันจะตรงกับสายตาพอดีนะครับทำให้เรายกขึ้นมาแล้วมันยิงได้เร็วนะครับ จับเป้าได้เร็วนะครับ อ่าเวลาเราไปยิงปลาผุดนะครับ ปลาขึ้นน้ำนะครับ ปลาผุดขึ้นมาเรายิงสวนเลยนะครับ ตัวนี้ผมใช้ตัวนี้เป็นหลักเลยนะครับ ยิงปลาผุดก็คือใช้รุ่น เอ็ม โฟร์ เป็นหลักนะครับ หนึ่งห้าเก้าเก้า นะครับ ให้ดูเนื้องานนะครับ ก็เป็นงานไม้กระถินเทพานะครับตัวนี้ ถ้าเป็นประดู่ก็จะอยู่ที่ สองพัน นะครับ รุ่นประดู่นะครับ ตัวนี้ก็ปกติผมคิดว่าจะขายไอ้เป็นราคาตัวงานปกติเลยมันจะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ปกติเนี่ยงาน ไม้กระถินเทพาเนี่ยครับมันจะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ อันนี้เราเป็น มันมันมันทำสีดำนะครับ ก็เลยอ่า ขายเป็นราคาเดียวกันไปเลยกับมือสอดสีดำนะครับ มือสอดสีดำก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า แต่ว่าลดลงมาเหลืออยู่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ตัวนี้ก็เลยขาย หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า ให้เหมือนกันเลยนะครับ หนึ่งห้าเก้าเก้า นะครับ อ่ารวมส่งเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้รวมส่งให้แล้วนะครับ ส่งให้ฟรีนะครับ จ่ายปลายทางได้เลยนะครับ รอจ่ายที่หน้าบ้านได้เลยนะครับ ในราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ย ไม่ต้องเสียอะไรเพิ่มนะครับ จ่ายที่หน้าบ้านราคานี้เลยนะครับ ได้อุปกรณ์ครบชุดพร้อมใช้งานตามนี้นะครับ เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ยิงกันทนๆนะครับ เนี่ยอุปกรณ์พวกนี้เราอัปเกรดให้ใหม่นะครับ อย่างน็อตบูทเราใส่ให้เนี่ยก็ไม่มียางก็ไม่มีทางขาดได้แล้ว ต่อไปก็ไม่มีไอ้ตรงหูเชือกเนี่ยก็จะไม่ขาดแล้วครับ ก็จะทนทนยิงกันไปจนยางพังไปเลยนะครับ เมื่อก่อนมันจะชอบขาดนะครับ ชอบขาดตรงไอ้ เนี่ยเชือกตรงนี้นะครับ เชือกตรงหูยางเนี่ย ตอนนี้ก็ไม่ขาดแล้วครับ ใช้ได้นานๆทนๆนะครับ นะครับ อ่า ปืนรุ่นใหม่รุ่นอะไรก็ช่างนะครับ ตอนนี้ถ้าเป็นยิงงานยิงปลานะครับ รุ่นที่ไม่ได้ roller ผมก็จะให้ตัวน็อตบูทไปให้ทั้งหมดเลย ปีกผมอัปเกรดใหม่แล้ว ทุกรุ่นนะครับ ก็จะได้เป็นปีกที่เป็นน็อตบูทไปให้แบบนี้นะครับ ทุกแบบทุกรุ่นนะครับ เป็นอัปเกรดใหม่หมดเลยนะครับ รุ่นเก่าจะไม่มีแล้วนะครับ รุ่นที่มีรูสไลด์ตรงนี้ข้างบนเนี่ย ร่องสไลด์เนี่ย ก็คือจะไม่มีแล้วปีกเราจะปรับเปลี่ยนเป็นแบบนี้หมดแล้วนะครับ ก็จะใส่เป็นน็อตบูทให้แบบนี้นะครับ ทุกรุ่นนะครับ ส่วนรุ่นไหนที่มี roller นะครับ มันก็จะมี roller ให้ตรงนี้นะครับ ใส่ roller ก็ได้นะครับ ใส่ roller ด้วยก็ได้ แล้วก็ใส่น็อตบูทเสริม ใส่ยางเสริมอีกเส้นข้างนอกแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ใส่ roller เพิ่มก็ได้นะครับ roller หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ สั่งซื้อเพิ่มได้นะครับ roller เป็น roller ซูเปอร์ลีนนะครับ ส่วน roller อ่าที่เป็น ลูกอลูมิเนียม แล้วก็เป็นตัวครอบสแตนเลสสามร้อยแปดสิบบาท แล้วก็มีขายเหมือนกันนะครับ ตัวนั้นก็จะราคาแพงหน่อยนะครับ ตัวนั้นสามร้อยแปดสิบบาท ส่วน roller ที่ราคาถูกก็จะเป็น roller เปลือยซูเปอร์ลีนนะครับ เป็น roller เปลือยนะครับ ใส่ตรงนี้เลยนะครับ ก็จะอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ถ้าสั่งไปพร้อมปืน ถ้าสั่งทีหลังก็จะมีค่าส่งสามสิบบาท ก็จะอยู่ที่หนึ่งพัน เอ้ย หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ มีค่าส่งสามสิบนะครับ ถ้าสั่งไปพร้อมปืนเลยก็ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ เพิ่มหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกฝั่งนะครับ รุ่น เอ็ม โฟร์ นะครับตัวนี้ เอ็ม โฟร์ ไม้กระถินเทพาสีดำนะครับ เอ็ม โฟร์ ไม้กระถินเทพาทำสีดำนะครับตัวนี้ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ช่องทางการติดต่อฝากไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก แปด แปด หก ห้า ศูนย์ นะครับ ติดต่อมาเลยนะครับ แนะนำให้โทรมาเลยไม่ต้องไปหาทางเฟซไม่ต้องไปหาทางไลน์นะครับ เดี๋ยวไปเจอมิจฉาชีพนะครับ ก็กดเบอร์ให้ถูกโทรมานะครับ ก็จะมีแอดมินเป็นผู้หญิงคอยรับอยู่ตลอดนะครับ สอบถามได้ทุกเรื่องนะครับ เขาจะรู้เรื่องอุปกรณ์มากกว่าผมนะครับ เพราะว่าผมมีหน้าที่ทำอย่างเดียวนะครับ เขาจะมีหน้าที่ขายนะครับ เรื่องอุปกรณ์เรื่องราคาอุปกรณ์ต่างๆ ก็สอบถามกับเขาได้เลยนะครับ เรื่องระยะปืนเรื่องอะไรมีคำถามอะไรถามได้หมดนะครับ สอบถามได้หมดนะครับ ถามกับแอดมินได้เลยนะครับ เขาจะรู้กว่าผมอีกนะครับ เพราะว่าผมมีหน้าที่ทำอย่างเดียวนะครับ นี่ครับ ตามนี้นะครับ แนะนำให้โทรมาสั่งเลยนะครับ มันจะง่ายนะครับ บอกรุ่นบอกราคานะครับ ปืนมีหลายแบบหลายรุ่นหลายราคานะครับ เราต้องการรุ่นไหนเราดูเราดูรุ่นไหนมานะครับ เราก็สั่งรุ่นนั้นเลยนะครับ ถ้าอยากได้รุ่นนี้ก็แจ้งไปเลยนะครับอ่า เอ็ม โฟร์ นะครับ เอ็ม โฟร์ นะครับ รุ่น เอ็ม สี่ ก็ได้นะครับ รุ่น เอ็ม สี่ สีดำไม้กระถินเทพานะครับ นะครับ มันก็จะมีรุ่นเป็นรุ่นไม้ประดู่ด้วยนะครับ ไม้ประดู่เนี่ยราคา สองพัน นะครับ ใครอยากได้รุ่นไม้ประดู่ก็ฝากไว้ในคลิปนี้ด้วยนะครับ รุ่นไม้ประดู่ก็มีนะครับ จะเป็นไม้ประดู่ไทยเรานะครับ ในราคา อ่า สองพัน นะครับ ตัวไม้ประดู่นะครับ แต่ตัวที่ราคา สองพัน ขึ้นไปเราก็จะให้ roller ไปเลยนะครับ เราจะให้เป็นชุด roller ไป นะครับ ส่วนตัวนี้ไม่ได้ roller นะครับ เป็นปีกธรรมดาใส่น็อตบูทนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ฝากกันไว้ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ช่องทางการติดต่อให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ครับ รูปทรงปืนนะครับ ประมาณนี้ เป็นงานยิงเร็วนะครับ น้ำหนักเบานะครับ ผมใช้ตัวนี้ยิงเป็นหลักอย่างที่บอกนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ฝากทุกคนไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ